สวัสดีครับเพื่อนๆก็ ยินดีต้อนรับสู่สวนตารงเกษตรพอเพียงนะครับ ผม สวนตารงเกษตรพอเพียงนะครับ เราให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูหลุมนะครับ แล้วก็ รับปรึกษานะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูหลุมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวข้างหลังคอก หมูหลุมของผมนะครับ ดงกล้วยนะครับ ดงกล้วยตรงนี้นะครับ เป็นด้านหลัง ของคอกหมูนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแต่งนะครับ แต่งต้นกล้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็จะนำตัว ใบตองนะครับ ใบกล้วยใบตองนะครับ ไปให้กับน้องหมูได้กินนะครับ มีเพื่อนๆนะครับถามมันเข้ามาหลายคนเหมือนกันนะครับว่า ใบกล้วยต้นกล้วยเนี่ยเราสามารถนำไปให้หมูเนี่ย กินได้หรือเปล่านะครับ คือจริงๆถ้าเป็นหมูพื้นเนี่ยเขาจะไม่นิยมให้กินกันนะครับ เพราะว่าบางผมก็ไปสอบถามนะครับ คนที่เลี้ยงหมูพื้นว่าทำไมถึงไม่เอา ต้นกล้วยนะครับ หรือว่าหญ้าหวานไปให้กินนะครับเขาก็บอกว่า มันลำบากนะครับ ตอนเวลาที่เขาจะทำความสะอาดคอกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า เขานำให้หมูกินนะครับ มันจะเป็นกากนะครับ ไปอุดตันตัวท่อระบายน้ำนะครับ จริงๆก็กินได้นะครับ กินได้ แต่ว่ามันลำบากนิดนึงตรงที่เวลาทำความสะอาดนะครับก็บอกผมมาอย่างนั้นนะครับ สำหรับหมูหลุมเนี่ย เราให้กินเนี่ยดีเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไปเป็นปุ๋ยหมักนะครับกับตัวกากตัวชานนะครับ ที่เหลือจากที่เขา เคี้ยวก็กินหรือว่าเขาขับถ่ายแล้วนะครับ มันก็จะไปเป็นส่วนผสมนะครับของปุ๋ยหมักอินทรีย์นะครับของเรานะครับ พอเวลาเรา ใช้พวกกากน้ำตาล ใช้พวก EM ใช้พวกจุลินทรีย์ต่างๆลดราดลงไปนะครับ มันก็จะย่อยสลายเปื่อย ไปกับมูลหมูนะครับ กับตัวแกลบนะครับ กับวัสดุรองพื้นนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมา ตัดนำไปขายนะครับ ได้อีกต่อไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแต่งนะครับทางกล้วยนะครับ วันนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆ <laughs> มีอุปกรณ์ วัยรุ่นทำอะไรนะครับ <laughs> ทำอุปกรณ์นะครับ วันนี้ มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ใช้ ตัดแต่งนะครับ กิ่ง ก้านของใบกล้วยต้นกล้วยนะครับ ก็เดี๋ยวนำไปให้หมูกินกันนะครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับผม ครับนี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ที่พ่อ ได้ปลูกเอาไว้นะครับ พ่อรงนะครับเจ้าของ สวนตารงตัวจริงนะครับ <laughs> พ่อรงนะครับพ่อตานะครับพ่อตาของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำใบกล้วยตัวนี้ครับ ไปตัดให้กับหมูนะครับ ประโยชน์นะครับ ของกล้วยก็มีเยอะนะครับ เยอะจริงๆ แต่ว่าการที่เราปลูกไว้หลังคอกอย่างนี้มันก็หนึ่งก็คือช่วยป้องกันแสงแดดนะครับ ไม่ให้แสงแดดเนี่ยส่องเข้าไปในตัวคอกเยอะเกินไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เรามีไว้ก็ เราก็ได้ นำ ผลไปใช้ประโยชน์นะครับพวกใบตองใบอะไรแล้วก็ สามารถเอาไปทำขนม ห่อขนมอะไรขายได้นะครับช่วงที่โควิดไม่เยอะเนี่ยแม่ยายก็จะนำไป ห่อขนมขายนะครับห่อขนมขาย ส่วนกล้วยก็เวลาหมูท้องเสียกล้วยแก่นะครับมีประโยชน์ก็เวลาที่หมู ท้องเสียอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะ นำ ไปให้หมูกินได้อีกนะครับประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆครับ คนกินได้หมูกินดีนะครับ <laughs> คนกินได้หมูกินดีนะครับก็ ง่ายๆนะครับอึ๊บนี่ครับอึ๊บเอามันลงมานะโอ้ยหล่นใส่เลยนะครับเพื่อนๆครับแบบนี้นะครับ ปึ๊บนะครับเวลาเราแต่งหน่อแต่งอะไรก็ ถ้าเกิดว่าเหลือนะครับก็สามารถที่จะนำไปขายได้นะครับหน่อหนึ่งเนี่ยหน่อละ50 บาทนะครับ กล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับนี่ กล้วยน้ำว้านะครับ สายพันธุ์ปากช่องนะครับสายพันธุ์ปากช่องเนี่ยอันนี้ไปเอามาจาก ที่วังนะครับสวนของนายหัวอูนะครับสวนของนายหัวอูนะครับที่วัง นะครับสวนของนายหัวอูที่วังนะครับ เยอะนะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับนี่ใส่ ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ของเราเองล้วนๆเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยแม่ก็จะปลูกนะครับ ผักปลูก มะเขือนะครับมีพริกนะพริกสดนะครับแล้วก็มีพวก มีต้นมะนาวนะครับมีมะละกออะไรพวกนี้นะครับแซมๆกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นตะไคร้หอมนะครับตะไคร้หอมก็ช่วยในเรื่องของ การดับกลิ่นไล่แมลงนะครับผมเยอะแยะมากมายนะครับสรรพคุณก็จะมีฟ้าทะลายโจรด้วยนะครับปลูกไว้หลังข้างหลังคอกนะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู อันนี้ต้นนี้ตายไปแล้วนะครับน่าจะโดนแสงแดดน้อยนะครับนี่ตายไปแล้วนะครับเดี๋ยวแต่ว่ามันมีต้นที่ยังเป็นๆอยู่ ครับก็จะมีนี่ครับมีพริกมีอะไรนะครับพวกนี้นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นฟ้าทะลายโจรนะครับฟ้าทะลายโจรเนี่ยครับฟ้าทะลายโจรนะครับช่วย ในเรื่องของบำรุงร่างกายหมูนะครับให้หมูเจริญอาหารนะครับแล้วก็ช่วยลดไข้นะครับ จะมี เยอะแยะนะครับปกตินะครับในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแม่ก็จะ ถาง หญ้าทำอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูมังคุดนะครับแม่ก็เก็บมังคุดไม่ได้ทำ นะครับจะเตียนสวยเลยนะครับตรงนี้เนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปเก็บใบตองนะครับแล้วก็นำไปให้หมูนะครับวันนี้ก็มีลูกค้านะครับเข้ามารับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ของเราด้วยนะครับ พี่ดำพี่แดงนะครับพี่แดงเจ้าประจำนะครับก็เข้ามารับ ปุ๋ย นะครับ ด้วยนะครับผมเพื่อนครับตอนนี้นะครับก็ลูกค้าขาประจำนะครับ ก็มาเอา มูลหมูหลุมจากสวนตะลงเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้ก็จำนวน16กระสอบนะครับ ก็ลูกค้าเข้ามารับเองนะครับ ผมก็แถมไป อีก2กระสอบนะครับ ก็เป็นนะครับทนายแดงนะครับ กับน้องนะครับวันนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่แดง มูลหมูหลุม
ก็ โอเคอยู่นะเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยแหละ
ครับ
เพราะว่าทำให้พืชมันได้รับผล คือมีคุณภาพ
ครับผม
ดีมากเลย
ครับเอาไปใช้
เรื่องการกัดเรื่องเกี่ยว
อะไรครับ เอาไปใช้ใส่อะไรครับ
ใส่ ถั่วใส่ผักโน่นเนี้ยผักพืชสวนครัวนี่ดีมากเลย
ใส่ ครับ ครับ
เราก็ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยเคมีไปได้มากเลย
ครับ ก็พี่แดงนะครับ ก็เป็นทนายนะครับ ทนายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ดูแลประชาชนอยู่ที่อำเภอทุ่งสงนะครับใครมีปัญหานะครับ หรือว่าอยากจะปรึกษานะครับ เรื่องของทนายนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ
ได้เลยครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะติดต่อหรือว่าผ่านผมมาก็ได้ หรือว่า พี่แดงมีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับมีครับ
บอกเบอร์โทรหนะครับผม
0848384896ครับติดต่อได้
นะครับ
คือตลอด24เลยครับ
ปรึกษาเรื่องปัญหาทนายความนะครับเรื่องว่าความอะไรต่างๆนะครับ
<laughs> ได้ครับ
น้องก็เป็นคุณครูนะครับ สอนอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
สอนอยู่กระบุรีครับ อยู่ระนองครับ
สอนอยู่คุณครูนะครับก็เป็นข้าราชการนะครับ
แต่ว่าบ้านอยู่
ผมตอนนี้ก็ ถือว่า เป็น บุคลากรของชาตินะครับที่นะครับช่วยสอนเด็กๆนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ก็ <laughs> คุณครูก็ว่างงานนะครับช่วงนี้
กลับมาสอนออนไลน์ที่บ้านครับตอนนี้ก็ว่าง
นะครับก็
ต้อง work from home
อยู่ว่างจากสอน
work from home นะครับทนายแดงก็ work from home นะครับแต่ว่า
มาอยู่กับสวนต่อตอนนี้
เดี๋ยวผมจะใส่ ที่อยู่นะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ช่องทางติดต่อนะครับ ไว้นะครับของทนายแดงนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับ มีปัญหาหรือว่า มีข้อสงสัยในเรื่องของกฎหมายนะครับ ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ เพื่อนๆจะได้ติดต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทนายแดงมากนะครับ แล้วก็น้องมากเลยนะครับ ที่เข้ามาช่วยอุดหนุนนะครับปุ๋ยอินทรีย์ของสวนตะลงนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆมากครับผมเดี๋ยว
ครับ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 
ครับผมครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับเพื่อนๆครับตอนนี้ลูกค้าก็กลับไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับ ที่ ช่วยมาอุดหนุนนะครับทนายแดงนะครับ หรือว่าพี่แดงของเราก็มาอุดหนุนนะครับปุ๋ยหมัก NC นะครับ จากเราเป็นประจำเลยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ตรงที่ว่าการให้ กล้วยหยวกกล้วยนะครับ ใบกล้วยนะครับ หรือว่าใบตองนะครับ ให้กับหมูนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ตัดนะครับ ใบตองหรือว่าทางกล้วยนะครับใบกล้วยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำให้กับน้องหมูกินนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ผมเวลาตอนเที่ยงพอดีนะครับ ก็การให้อาหารนะครับของผมเนี่ยก็จะให้อาหารด้วยนะครับ แล้วก็จะให้พวกพืชนะครับ เสริมด้วยนะครับ แต่ว่าอาหารเราจะไม่ให้เต็มที่นะครับ ให้แกเขาได้กินนะครับ ได้เลียรางนะครับ ส่วนพืชเนี่ยก็จะให้เสริมเข้ามานะครับ ให้เสริมเข้ามานะครับตอนนี้น้องหมูก็ ยังนอนเล่นอยู่นะครับ <laughs> นอนเล่นอยู่อาหารนะก็ให้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ในรางนะครับไม่เยอะนะครับให้ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวอากาศดีๆก็จะลุกขึ้นมากินเองนะครับเพราะว่าช่วงอากาศร้อนเนี่ยเขาจะไม่กินนะครับอีกอย่างหนึ่งข้อดีนะครับในการที่เราให้ หยวกกล้วยใบกล้วยนะครับหรือว่าส่วนต่างๆของกล้วยนะครับตอนเที่ยงๆเนี่ยในกล้วยนะครับเพื่อนๆครับมันมีน้ำอยู่นะครับซึ่งน้ำตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยเสริมนะครับให้กับน้องหมูเรานะครับอากาศร้อนๆนะครับได้กินของที่มีส่วนผสม มีน้ำอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะดีนะครับชุ่มคอนะครับอะไรนะครับก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเรามาให้ใบกล้วยหยวกกล้วยกับน้องหมูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับนี่ก็คือใบกล้วยนะครับตางกล้วยนะครับที่ผมได้ตัดแต่งนะครับจากต้นกล้วยนะครับกล้วยน้ำว้านะครับหรือว่ากล้วยอะไรก็ได้นะครับกล้วย ทุกชนิดเลยนะครับเขากินได้นะครับ นอกจากกล้วยแล้วก็ยังมีหญ้าหวานด้วยนะครับหญ้าหวานก็ยังตัดมาให้ได้นะครับแต่วันนี้ไม่ได้ให้หญ้าหวานนะครับเพราะว่า วันนี้ก็ตัดแต่งต้นกล้วยนะครับก็นำ ใบกล้วยนะครับเดี๋ยวมาให้น้องหมูกินนะครับเพื่อนๆครับ ที่เห็นด่างๆนี้ไม่ใช่กล้วยด่างนะครับเดี๋ยวตกใจนะครับว่าผมเอากล้วยด่างให้หมูกินนะครับมันเป็นกล้วยต้นนี้น่าจะ มันอยู่ในกอนะครับที่มันเยอะเกินไปนะครับมันก็เริ่มจะโดน นะเป็นโรคนะครับเป็นโรคนะครับไม่ใช่กล้วยด่างนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตกใจว่าเดี๋ยวผมมีกล้วยด่างนะครับมีกล้วยด่างก็ดีนะครับรวยเลยนะครับเดี๋ยวก็จะนำ ทางกล้วยนะครับให้กับ น้องหมูกินนะครับมาดูว่าเขาจะชอบกินขนาดไหนนะครับนี่ครับล่อหน่อยล่อนะครับ ล่อเขาหน่อยนึงนะครับ นี่นะเห็นไหมครับเห็นปฏิกิริยานะครับปฏิกิริยาของหมูนะครับ โอ้ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นยิ่งกว่าให้อาหารอีกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ อยากจะกินนะครับอันนั้นเน่เน่เน่อันเน่เน่เน่ครับกินโอเคนะครับเราหยอกล้อกับน้องหมูพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับใส่ไปนะครับดูนะครับดูนะครับว่าเขาชอบกินขนาดไหนนะครับ เพื่อนๆหลายหลายคนเนี่ย สงสัยแล้วก็กลัวนะครับว่าให้กินไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับให้กินได้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับยิ่งเป็นหมูหลุมเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับผมโอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ มาหยิบ ใส่กันนะครับนี่ผมตัดแล้วก็ใส่เอาไว้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ หยิบใส่ไปได้เลยนะครับ หยิบใส่ไปได้เลย หยิบใส่ไปได้เลยนะครับ หยิบใส่ไปได้เลย นะเขาจะชอบมากเลยนะครับผม นี่นะครับเห็นไหมครับ ไม่มีอันตรายนะครับมันเป็นของธรรมชาติแบบนี้เนี่ยมันไม่มีอันตรายนะครับ กินได้นะครับ <laughs> แต่ถ้าหมูพื้นก็กินได้นะครับแต่ว่ามันบางครั้งมันก็ไปอุดตัน ท่อระบายน้ำอะไรอย่างนั้นนะครับมันก็เลยเขาเลยไม่ให้กินนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็กินได้นะครับดีด้วยนะครับถ้าเกิดว่า หมูถ่ายเหลวอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นกากใยอาหารนะครับ ผักนะครับผัก นั่น <laughs> ก็คือผักนะครับ มันก็ มีโปรตีนเหมือนกันนะครับ ใบกล้วยเนี่ยรู้สึกว่าโปรตีนจะเยอะกว่าหยวกกล้วยนะครับโปรตีนมันก็มีอยู่ ก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่ตัวเล็กครับตัวเล็กคอกตัวเล็กสงสัยนะครับ อยากจะกินด้วยนะครับ แต่ไม่ให้กินนะครับ เพราะว่า ผมให้เขาเน้นอาหารก่อนนะครับ ช่วงนี้ให้เขาเน้นอาหารก่อนให้เขาโตเต็มที่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรา จะมาค่อยๆให้เขากินพวก ผักพวกหญ้านะครับ ทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขาเน้นโครงสร้างนะครับ ให้เขาโตเต็มที่ก่อนนะครับ นะครับยังอีกนิดนึงนะครับยังอีกนิดนึง โอเคนะครับ นี่ถ้าเป็นกล้วยด่างนี่รวยเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องเลี้ยงหมูเลยนะครับ มีกล้วยด่างช่วงนี้เนี่ย นะครับ ต้นหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ ครึ่งแสนก็มีนะครับโอ้อิจฉามากเลยนะครับ คนที่เขามี กล้วยด่างนะครับ ผมก็พยายามหาเลยนะครับ มันไม่มีนะครับ ในสวนของผมเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นขี้หมูนะครับ ที่ตักเอาไว้แล้วนะครับโอเคนะครับโอเคหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การ ให้ใบกล้วยนะครับหยวกกล้วยใบกล้วยนะครับหยวกกล้วยก็ได้นะครับหน่อกล้วยก็ได้นะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยิ่งมีผลมันก็ยิ่งดีนะครับ มีกล้วยสุกกล้วยดิบเนี่ยให้กินได้นะครับ กล้วยก็ ผลของกล้วยนะครับ มันก็ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับการเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับ เพราะมันมีโปรตีนสูงนะครับ มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ ในผลของกล้วยนะครับกล้วยดิบก็ได้นะครับ กล้วยสุกก็ได้นะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะครับ โอเคนะครับผม เพื่อนๆก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วหยวกกล้วยเนี่ยใบกล้วยทางกล้วยหรือว่าส่วนต่างๆของกล้วยเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาให้หมูกินได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หยวกกล้วยเนี่ยครับก็มีวิธีการนะครับหมักนะครับ เป็นหยวกกล้วยจุลินทรีย์นะครับ หมักให้หมูได้กินนะครับ เพราะว่าได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์นะครับ เป็น จุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายนะครับ หมักนะครับของ หมูหลุมนะครับเขาก็จะ ที่เขาเป็นหมูหลุมแท้นะครับ การเลี้ยงแบบหมูหลุมแท้จริง ๆ เลยนะครับ ให้กินหยวกกล้วยหมักนะครับ ก็จะมีอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูในคลิปใน ที่ผ่านมาของผมได้นะครับ ว่าวิธีการทำหยวกกล้วยหมักเนี่ยทำยังไงนะครับนอกจากหยวกกล้วยหมักแล้วเราก็ยังสามารถใช้หญ้าหวานนะครับ หมักนะครับหญ้าหวานหมัก ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีหญ้าหวานไม่มีหยวกกล้วยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ หญ้าหวานได้นะครับ แต่ผมว่าก็คงจะไม่มีนะครับ ที่ไหนที่ไม่มีกล้วยนะครับ คงไม่มีนะครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับปลูกได้ดีกว่าหญ้าหวานอีกนะครับ ผมแล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะครับ ดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ ง่ายกว่าหญ้าหวานเยอะเลยนะครับ ก็ อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่ากล้วยเนี่ยก็มีประโยชน์เยอะนะครับให้กับน้องหมูเรากินได้นะครับเร่งการเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะครับเพราะมันมีโปรตีนนะครับก็ใช้ได้ทุกส่วนนะครับยิ่งเอามาหมักได้ยิ่งดีนะครับถ้าเกิดดิบๆแบบนี้ครับเราให้เยอะก็ไม่ได้นะครับให้เยอะไปก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่า มีความฝาดนะครับก็ให้เยอะไปก็อาจจะท้องผูกได้ด้วยนะครับผมก็ให้ในปริมาณที่มันพอเหมาะพอควรนะครับพอดีนะครับไม่ใช่ว่าเราลดต้นทุนอาหารแล้วเราก็ให้แต่หยวกกล้วยดิบๆ อย่างนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องควบคู่กันไปนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามากเกินไปก็ไม่ได้นะครับน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับมันต้องอยู่บนความพอดีนะครับพอเหมาะทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวนตารงเกษตรพอเพียงก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะ มาทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะครับก็สำหรับ สวนตารงเกษตรพอเพียงนะครับผมก็จะอัปโหลดคลิปวิดีโอนะครับทุกๆวันอังคารนะครับต่อไปนี้เนี่ยก็จะทำเป็นระบบมากขึ้นนะครับเพราะว่า เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาติดตามกันเยอะขึ้นนะครับตอนแรกผมก็ไม่นึกนะครับว่า จะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้ก็500กว่าคนแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุก user นะครับที่เข้ามา กดติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงนะครับมีอะไรนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยนะครับซักถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมมีอะไรเดี๋ยวก็ผมก็จะใส่ไว้ในลิงก์ด้านล่างนะครับในคำอธิบายนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกด เข้ามาดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับของสวนตารงเกษตรพอเพียงหรือ Facebook ส่วนตัวนะครับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าแอปพลิเคชัน LINE นะครับเดี๋ยวก็จะมีใส่เอาไว้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงก็สามารถที่จะสอบถามผมได้ตลอดนะครับเพื่อนๆครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ <laughs> ผมกับน้องหมูนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย